วันนี้มากินหมูกระทะด้วยกันครับผู้ชมวันนี้อยู่บ้านน้องแนนนะครับผม มีหมูอะไรบ้างไอ้นนท์วันนี้
มีสามชั้น แล้วก็มีหมูหมักน้ำมันงา อันนี้สามชั้นสไลด์คุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็นี่กุ้ง
โอ้โห
กุ้งแม่น้ำ ตัวใหญ่มาก
วันนี้เราได้กุ้งมาหลายโลเลยนะคุณผู้ชม
ใช่
แล้วก็มากินกับหมูกระทะนะครับผมวันนี้มี คนมากินกับเราด้วยหนึ่งคนนะครับผม
สุดสวยสุดสวย
สุดสวยครับผมตอนนี้
สวยอ้วนแล้ว
อวบแล้วครับ
สามชั้น
สามชั้น หอมๆเลย อันนี้เป็นน้ำจิ้มพริกกะเหรี่ยง ผมไม่ได้ทำชีสซีฟู้ดเลยอ่ะเดี๋ยวไปทำซีฟู้ดดีกว่า
อุ้ยไม่มีคนแกะกุ้งให้เราเลยอ่ะ
นั่นไงน้องให้น้องแก่ดิ
แกะให้
เอ้ย
หรือไปเรียกผัวมาก็ได้
อะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี มีแต่พี่ชาย
อ๋อ
ทำหน้าที่แกะกุ้งให้พี่
เดี๋ยวเรามาถ่ายแล้วกัน <laughs> โอ้กุ้งตัวใหญ่มากเลยเซตเนี้ย
<laughs>
โอ้โห
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ สดๆเลยนะเนี่ย เนื้อไม่ยุ่ยรับประกันหัวมัน
เป็นเรื่องเก่ง
ดูนนกิน
อืม
หนวดสั่นเลยครับผม <laughs> หนวดสั่นเลยอะ
นนท์ต้องกินผักบ้างนะ
นนท์มันยังเด็กอยู่
เดี๋ยวจะผอมเหมือนพี่
เป๊ะเปี้ย
ชิมกุ้งชิมกุ้ง พี่ว่าเผาเลยกว่ามั้ง ฮะเผาไหม
เขา
เดี๋ยวพี่ไปตำน้ำพริก
ใช่
มีถ่านไหมล่ะ มีถ่านก็
ขี้เกียจก่อไฟอะเดี๋ยว
เหรอ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไร มีน้องแกะให้ก็ยังดี โอ้
พี่เกียจเผาบ่ต้มเอาง่ายกว่าต้มเอาก็สุก
ต้มเลย
ง่ายดิ
ต้มเลย
ถ้าเผาปุ๊บมันก็ควันอีกอ่ะ
หัวกุ้ง
อิจฉาเนี่ยต้องมีคนอิจฉาเราบ้างแล้วแหละ
สุดหล่อแกะ
โอ้ แทบพุ่งเลยเมื่อกี้กินอะไรไปวะ
<laughs> มีน้องก็ดีนะเนี่ย
โหกุ้งหัวมันมาก
เนื้อแน่นไหม
แน่นครับผม
บอกแล้วเนื้อแน่น
สุด
อืม ปุ๊บเลย
ๆคนจับกล้องก็แบบ หิวแย่แล้ว เมื่อกี้หมูอะไรวะอร่อยอร่อยนี่เหรอน้ำมันงานี่เหรอโอ้
อะไรเหรอ
น้ำมันงาหรือเปล่า
สวัสดีครับ มาครับผู้ชมกินด้วยกันครับผม ผมไม่กินเยอะหรอกผมกินแค่ชิ้นสองชิ้นแค่นั้นเอง
จ้ะ
<laughs> นนรับแบบ อบซาวน่าแบบเต็มๆเลย
มองไม่เห็นหน้าผมแล้วตอนเนี้ย มองไม่เห็นหน้าเลยตอนเนี้ย
พริกโคตรเผ็ด
พริกมันแซ่บดีนะ
ลิ้นพองแน่เลย
อยู่กับนนท์สองคนผมไม่ค่อยได้กินหรอกหมูกระทะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนช่วยทำ
ใช่ อืม
ถ้า เมื่อไหร่จะกินก็มาหาผู้ช่วยล้างผัก
<laughs>
แม่บ้านแม่เรือนไง
ตอนอยู่กับนิ้งยังโอเคนะทำกันบ่อยกินกันบ่อยอยู่ แต่ตอนนี้เหลือสองคนแล้วอะ ขี้เกียจทำอะ แต่ถ้าแบบจะกินปุ๊บก็มาให้คนล้างผัก
อืม
ก็มากินที่นี่
<laughs> ไม่ใช่ล้างผักอย่างเดียวนะคะล้างจานด้วย
อุ้ยไม่ไร
อันนี้แหละที่สำคัญนะ
เรียนก็ได้ ยั่ว
ดึงออกนี้นนท์
อืมหัวโคตรอร่อยอ่ะ
น้ำเหรอ
อืม
มันเหรอ
อืมสุด
สุดอะกุ้งอะ กุ้งสดมันอร่อย
ๆกุ้งลืมผัวหรือเปล่าวะเนี่ย
อืม
หืม
<laughs>
กุ้งเต็มหัวคืออะไร
อ๋อหยุดยังไม่รู้อ่ะ
<laughs>
<laughs>
อืม อร่อยอร่อย
อื้อหือ
ขออนุญาต
หมูหมัก
หมูหมักชีสเหรอ
ใช่น่าจะใช่หมูหมักชีสได้เป็นสีนี้นะ
ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าหอมมากเลยนะ
หอมอร่อย
หอมแล้วอร่อยเลย อากาศดี
กินผักก่อน
นี่เห็นไหมมันเกรียมๆแล้วแบบเนี้ยอร่อยมากเลยอ่ะ อืม
ผมจะเป็นลมละ จะเป็นลมละ
แย่เลยอ่ะนนท์ ไม่ได้ร้อนหมูนะ
ร้อนเนี่ย
<laughs> ร้อนเตา ควัน อันนี้ไงหมูอ่ะ อืม
ขาดน้ำมีฟอง
อืม
ขาดเก๊กฮวยใช่ไหมคะ
ขาดน้ำเก๊กฮวยอ่ะ
อืม โหกุ้ง
เมื่อคืนก็แบบเหมือนรู้
ฉ่ำมาก
โอ้ขอบคุณครับ
อ่ะ เมื่อคืนเหมือนรู้อ่ะว่าเราจะกินหมูกระทะวันนี้อ่ะ ที่ไปตกได้กุ้งเยอะที่สุดที่ตกมาเลยอ่ะ
เหรอเนี่ยเหรอ
เออ เนี่ยเมื่อคืนอ่ะ
เออ
ได้
แล้ว
2 โล 3อ่ะ
วันนี้ไซส์ใหญ่ด้วย
สี่ชั่วโมง
เป็น เป็นใจด้วยอ่ะ
เออ
อืมหัว
ถึงได้มากินหมูกระทะได้กุ้งมากินวันนี้เยอะไง แต่ถ้าอยู่กับนนท์ไปกับนนท์นะได้7 ตัว
ทำไมอ่ะ ไม่หมานเหรอ
นนท์เลยไม่ค่อยได้ไปกับพี่
ใช่ใช่
อ๋อ
เพราะแกนครับ บ้านเขาเรียกว่าแกน
ไม่
แกนก็คือมันขัดกัน
อ๋อมันขัด
มันไม่ได้ขัดดวงกัน
ดวงพี่เกมต้องไปคนเดียวไง
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
หากินแบบ เขาเรียกว่าหากินหมาน
ใช่พี่ต้องไปคนเดียวจริงๆเลยอ่ะ
ฮะ
อืม
เฮ้ยลองไปอีกรอบนึงอาจจะหมานก็ได้ก็ได้
โอ้
2 ตัวไหม
<laughs> เสียเวลาไปอ้าวทำไมไฟหาย
หืมมันหลวมเปล่า
เออนี่ อร่อยกุ้งอยู่ตอนนี้
อร่อยมากกุ้งอ่ะกุ้งมันสด
แน่นแบบแน่นแบบแน่นมาก
อ้าว ไฟดับแล้ว
อืม
เขาตัดไฟหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เริ่มขึ้นแล้ว
ไฟมันตัดอ่ะ
หมูกระแซบ
อืมอ่ะ
ขอสังเขป
อืม กุ้งแบบสะใจมากเลยวันเนี้ย
โอเคเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมเพียงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมไปตำน้ำพริกน้ำจิ้มก่อนนะครับผมแล้วก็ไปหาน้ำเก๊กฮวยนะฮะ
เดี๋ยวไปย่างด้วยคุณผู้ชมเอากุ้งไปย่าง
<laughs> วันนี้ก็ไว้เพียงนี้นะครับผมก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวยมาก
กินต่อค่ะ